สุด เยอะหล่อเยอะหล่อเฮ้ยกินหล่อมาก จิกยามกินหล่อมาก กินหล่อสุดๆ สุด
หวานไม่พักข้างรักไม่เปลี่ยนจริงๆค่ะสำหรับคู่รักป้ายแดงหนุ่มแน็กชาลีและหวานใจจีกามินที่ทั้งคู่มักจะมีโมเมนต์น่ารักมาทำให้แฟนคลับได้เขินได้ฟินได้ยิ้มตามกันอยู่เสมอค่ะ
ล่า
สุดหลังจากที่พวกเขาไลฟ์ขายของกันพวกเขาก็มาไลฟ์ต่อยามดึกกันที่บ้านค่ะ
งานนี้กามินก็แจกความสดใสน่ารักซ้อมร้องเพลงเล่นดนตรี และที่ทำเอาชาวด้อมฟินและเขินสุดๆ ก็คือคำถามของแน็กชาลีที่ถามกามินนี่แหละค่ะ ไม่รู้ว่าต้องการถามคำถามหรือต้องการขิงค่ะ
Yeah.
Where are you?
Me?
อ๋อ
Come in hotel.
Where are you now?
Me?
อ๋อ
Your home.
อ๋อ <laughs> On my home. เอา you try นะ you know
응?
you try อันนี้ you ไปท่อง you จะได้เก่งภาษาเกาหลี โอเค you try นะ โอเค เออ
How can reading?
เขาน่ารักกันอีกแล้วความอวดแฟนขิงมาเป็นไร่เลยค่ะท่านผู้ชมชาลียิงคำถามว่าอยู่ที่ไหนกามินก็ตอบว่าอยู่ที่บ้านชาลีกันเสร็จก็มาไลฟ์กันต่อที่บ้านชาลีค่ะเรียกได้ว่าก็เป็นหนึ่งโมเมนต์ดีต่อใจ
โดน ทำงาน ทำเอาชาวด้อมแฮปปี้นอนหลับฝันดีกันทั่วหน้าค่ะชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ